ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ฟรีคิกโคตรไวชนิดมองไม่ทัน อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่ม Subscribe อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้พวกเราหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 มาถึงพี่ตั้นปั่นเต็มตีนบินไปเช็ดคานโกอุทานไม่ออกบอกอึ้งอยู่กูนี่ไม่ตายกระบุญแล้วนะเนี่ย เทพยิง ดูอีกทีครับยิงโคตรไซไปกับลมมีก้มหลบกระทบคานโกทยานเสวอแดกหน้าแหกกันไป อันดับ 9 ยืนกลางขาท่าเดิมเพิ่มเติมคือวัยเด็กยังมีเก๊กอยู่ดูนิดหน่อยแล้วปล่อยพลังปังชนิดโกไม่พุ่งไม่ยุ่งเฮียอะไรเลย ดูภาพช้าครับกำแพงไม่มีผลยิงชนแหวกฟ้าผ่าแยกออกเหมือนหอกทิ่มจิ้มเข้าสามเหลี่ยมเยี่ยมเป็นที่สุดครับ อันดับ 8 นี่ก็ถอยเซเวอร์เหมือนเหวอกาวมาซัดด้วยขวาพุ่งหาเหมือนปืนโกยืนงงบอกตกลงมึงเล่นแล้วเหรอวะเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยดูอีกทีฟรีค่าบริการครับซัดอย่างกับชีวิตนี้จะไม่ได้ยิงอีกฉีกอากาศปาดเข้าเช็ดคานอยากจะอุทานเช็ดเข้เป็นภาษามอนเตเนโกรเลย อันดับที่ 7 ซัดจากปากเกร็ดเสด็จเข้ารามอินทราไอ้ห่าผมหาบอลไม่เจอครับคนดูอยู่ๆแม่งเหมือนมาโผล่ที่ตะข่ายเลยนี่แม่งวาบชัดๆดู replay ครับดังพี่แกเก็บกดยิงหมดพลังโกแทบพังต้องเอาตังมาซื้อให้เขาใหม่นะเนี่ยพี่ อันดับ 6 มาถึงพี่ตั้นยืนครุ่นคิดทำหนึ่งทำไงถึงจะสถานซัดผ่านสิ่งมีชีวิตส่งบอลสกิดตะข่ายแม่โกรับได้ก็ตายด้วยฮะมือหักพัก7 ปีดูอีกทีครับกำแพงยืนเหมือนกลัวปล่อยรั่วเข้าไปโกใช้ความกล้าบ้าบิ่นหรือสิ้นคิดสกิดรับแม่งหลับกลางอากาศเลยแรงเกินเชิญไปแข่งรถกับรถแรงที่คลอง 5แต่พี่อันดับ 5 ยืนอยู่กลางสนามซัดข้ามมิติกระปิเหม็นเหม็นเอาแค่เห็นยังยากไม่ต้องข้ามฟากไปถึงรับเลยครับแบบนี้ดูภาพช้าครับซัดด้วยซ้ายแรงควายสุดๆหยุดกันไม่ได้เพราะนายไม่มีสิทธิ์อย่าคิดรับเลยให้เฉยไว้ดีกว่านะครับทีหลังอ่ะ อันดับ 4 อาจารย์เป่ารีบเข้าไปซัดอัดเต็มที่เหมือนพี่เครียดแค้นมาจากบ้านพานกระบอลเลยครับโอ้โหดูฮะซัดแบบนี้กำแพงนี่แหวกให้พุ่งไปแสกหน้าฆ่าไปหนึ่งศพขอจบอันดับนี้ RIP กันที่คอมเมนต์ด้วยนะครับอันดับ 3 ไม่ถามไม่ถ่ายปรีไปยิงวิ่งเหมือนเลเซอร์เจอแบบนี้วอนญาติพี่มารับเองได้เลยครับผมยกถุงมือให้ดูอีกทีครับเขาบอกขวาตายซ้ายสลบแต่เจอลูกยิงคนนี้ให้ซ้ายหรือขวาน่าจะสลบและพบกับความตายแน่นอนครับถ้าโดนหน้านะอันดับ 2 จัดการไหลให้พี่เซ่เข้าไปซัดอัดสุดแรงเกิดเลยเถิดไปที่ประตูคนดูยังอึ้งบอกมึงนี่กะฆ่าชัดๆเลยนี่หว่าพี่ดูครับกำแพงยืนขวางแกยิงไปทางโกด้วยความแรงใครแม่งจะไปรับระครับอารมณ์10 ล้อวิ่งใส่ใครขวางแม่งก็บ้าแล้ว อันดับหนึ่งไม่ทันพูดอันดับตะข่ายก็ดังควับบอลขยับเข้าไปแล้วฮะสมชื่อตอนมองไม่ทันมันไวซะจริงยิงแบบนี้ซึ่งขนาดภาพช้านี่มันยังดูไวเหมือนไม่ช้าเลยเสยเข้าเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่แบบนี้กูขอยอมครับ และนี่คือขอบสนาม Top 10 หากดูและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ